สามสองหนึ่งอ้าว
สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องนางเด้อมื้อนี้จะพาทุกคนมาออกกำลังกายนำกันทุกคนช่วงโควิดอันนี้เนาะเราพาทุกคนมาออกกำลังกายนำกันแหละเราจะพาทุกคนนั้นย่างอ่าย่างอ้อม ขออ้อมขอจังไหนวะแคมโขงเนาะอยู่ตรงกันข้ามกับนครพนมซึ่งอยู่ภาคนั้นทุกคนเห็นบ่อ่ายามแลงวันนี้ก็สิมีคนมาออกกำลังกายหลายเติบทุกคนแต่ว่าช่วงนี้อ่าโควิดกำลังระบาดแน่เนาะเราก็ได้เราก็ต้องได้ใส่ผ้าอัดปากเพื่อป้องกันตัวเองเนาะทุกคนเอานางขออนุญาตใส่ผ้าอัดปากก่อนอ่านี่ก็จะเป็นอ่าแผนกนู่นนี่นั่นข้ามไทยพัวพันต่างๆนานาที่อ่าตอนนั้นข้ามไทยเลยเนาะทุกคนโอ้อากาศดีเลยนะทุกคนลมพัดแล้วก็เบิ่งแม้ตะเวนกำลังสิตกดินพร้อมเบิ่งแม้โคตรงามเลยอืมอันนี้ก็จะเป็นเฮือเฮือเอียงโอโอบ่แม่นโอเก้าสิบเก้ามงคลบุญอืมนั่นแหละอ่านบ่เห็นปานใดเนาะเพราะว่าสายตาสั้นนะเนี่ยเพิ่นก็ได้ลงบ่เออเพิ่นก็ได้ซีดเบสเห็นบ่ยามแลงซีดเบสแบบนั้นแต่ว่านั้นบ่แม่นประเด็นเนาะเพราะว่าเราพาทุกคนมาออกกำลังกายเซฟตัวเองไว้เลยทุกคนมันออกกำลังกายเนาะเราสิผ่านวิกฤตนี้ไปพร้อมกันอ่าฟิตขนาดเนาะ <laughs> มาทุกคนอย่างเลยอืมเห็นบอกเอ้ยเพิ่นก็ออกกำลังกาย <laughs> ย่างขึ้นย่างลงที่แหละเนาะเพื่อให้มีออกแต่ละมื้อดีกว่าแบบอันนั้นแต่ว่าเราต้องใส่ผ้าปากเด้ออ่ายามแลงแบบนี้นะทุกคนมาย่างแล้วก็เออลมพัดเย็นเห็นบ่ผู้ลางคนก็มาถ่ายรูปซึ่งนะถ่ายทางเทิงกกตอกกกตาลคู่อ่าสัญลักษณ์ของเมืองท่าแขกนะทุกคนเสาหลักเมืองแม่นบอกเขาจะเอิ้นเสาหลักเมืองตัวนั้นน่ะจะเป็นเสาหลักเมืองทุกคนซึ่งมันก็อยู่ตรงข้ามกับเมืองนครพนมฮัลโหลผู้บ่าวไทย <laughs> เห็นนางบ่ <laughs> หรือว่าคุณได้เห็นหะนะว่ายน้ำข้ามมากันเลยเด้ออ้าวบ่แม่นเพิ่นสิว่ายมาฮอดเนาะผู้บ่าวกว้างอ้าว
ลดน้ำหนักลดน้ำหนัก
ลดน้ำหนักบ่
มันนั่งคนละแสนสองแสน
<laughs> <laughs> ฟิตขนาดเนาะผู้ซิด ซึ่งนั่นก็เป็นเรือที่เพิ่นได้เอามาไว้ทางบก นางก็บ่แน่ใจ เป็นเรือคนใดเนาะ บางคนก็มาไหว้ อืม <laughs> อันนี้นั่งเรือ <laughs> อืมสำหรับผู้ใดที่เมื่อยเนาะย่างเมื่อยแล้วก็ขึ้นเรือเมื่ออ่ะบ่แม่นนั่งพักผ่อนได้เนาะ ทางนั้นก็จะมาเป็นแบบเฮ็ดบุญปล่อยนกปล่อยปลาสินะตามความเชื่อนู่นนี่นั่นปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยกูในบ่อ่ะบ่แม่น <laughs> เฮ้ยเว้าบ่ม่วนเลยเนาะเดี๋ยวเราก็ได้ย่างมาสุดของภาคนี้แล้ว รู้สึกว่ายามแลงอากาศสดชื่นแฮงมีลมพัดแล้วก็ได้เบิ่งตะเว็นกำลังสิตก อืมและเราก็ได้มาออกกำลังกายนะทุกคน นางก็เคยพาทุกคนเอ่อพาทุกคนขี่เรือเลาะเลยเด้เนาะเทื่อนึงแต่ว่าเราเลาะตามนางตามแคมมื้อนี้ก็ได้พาทุกคนมาย่าง หรือว่ามาแล่นออกกำลังกายแต่บ่ทันได้แล่นเทื่อเนาะ <laughs> มาตอนนี้เราก็สิแล่นขึ้นเนาะทุกคน ไปมาทุกคนแล่น <laughs> เบิ่งท้องฟ้าเนาะแบบสดใสแฮงทุกคน ปลอดโปร่งอากาศแบบสุดยอดเลย แต่กองติดสะดุดเด้อเล่น <laughs> ถ้าแล่นลงอ่ะนี่นี่ทุกคน นี่จะเป็น เอ่อเพิ่นมาปลูกดอกไม้ไว้ นี่ค่ะเอาดอกกระสีงามๆประมาณนี้ งามคือนางเลยเอ้ยบ่แม่นหลงตัวเองอีกแล้ว โอ้ทุกคนย่างขึ้นมานี่หอบแล้ว หายใจฝืด <laughs> นี่แหละเนาะห่างจากการออกกำลังกายโดนบ่ได้ได้ต้องได้มาแล่นทุกมื้อเลยแหละต้องนั่งแล่นหลายขาน้อยได้บ่หรือว่าขาใหญ่วะแล่นหลายขาใหญ่หรือขาน้อย <laughs> อย่าบุรี
จำแทนเดี๋ยว
<laughs> มีมีคนอยากตักจับแทนตากล้องอีกอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้เห็นคนฮู้จักเนาะเราจะมาสัมภาษณ์กันว่า มาออกกำลังกายนี่เป็นไงอ่ะเป็นอะไรแน่ออกกำลังกายลดจักโลแล้ว
โอ้หลายโลเด้อ
หลายโลแล้วบ่
โดยเฉพาะพิธีกรนี่เป็นกำลังใจให้ดีขนาด
เออ
แม่นแล้ว
<laughs> เดี๋ยว
ตัดออกได้ติ
<laughs> เดี๋ยวอันผู้สาวมาตีเฮาว่าเป็นไดถล่มเฮาเป็นอะไร
โอ้ ยบ่เป็นหยังฮักแพงกันคืออ้ายน้อง
เนาะ อืมคือไอ้น้องเนาะ
แม่นบ่ไอ้น้อง
อ่ะ
ไม่ยัง
เป้านี่
หมอต่อ
หมอนี่เขาถามก่อนเป้านี่อ่าอยากให้ลดลงจากโล
อ๋อประมาณเอ่อเก้าสิบโล
โอ้เก้าสิบ
เก้าสิบโล
พอถ้าลด ได้เก้าสิบโลอะแม่สิแต่งเมียให้
แม่นบ่
รถเก้าสิบโลเก้าสิบโล
ตอนตอนตอนนี้จักโลขออนุญาตถามได้บ่
ตอน อ๋อตอนนี้ ตอนนี้ยังอ่าเกิน
อ่า
ร้อยสามสิบหก
เอื้อมหลายตอนนี้
ร้อยสามสิบหกโล
ขอจุๆเด้อถ้าอยากรู้ inbox หา
อันแน่มีวาร์ปบ่เปิดวาร์ปแน่เปิดวาร์ปแน่
สุดปะ
สองไอ้น้องเป็นบ่นี่
อันนี้อันนี้แม่แล้วนะอายอันนี้เพิ่นอายอันนี้น้อง
แม่นบ่ อันนี้ก็ ว้าก็จะจุๆอยู่เลยจ้ะ
ตัวเองกันเจ็ดสิบห้าโลเลย
แม่ซะบ่
โอ้สุดแล้วนี่เจ็ดสิบห้าแล้ว
บ่แท้ลงจากโลแล้ว
แต่ก่อนเก้าสิบปลายโล
แต่ก่อนเก้าสิบไปโลลง
น่าจะลงสิบปลายโลเนาะ
ลงสิบไป
เออ
เออแม่นละ
โลสุดยอดเลยเนาะคนนี้
สิบปลายโล
คือว่าเห็นอยู่เนาะอืมอืมโสดบ่
บ่
อ่ะอ่ะ อันแน่แน่แน่
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วขอบใจเด้อขอบใจ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบใจ อ่าทุกคนเนาะหลังจากที่เราหลังจากที่นางได้สัมภาษณ์อ่าสองคนสองไอ้น้องนั้นไปแล้วเราก็จะไปบ่อนอื่นเนาะทุกคนเราจะพาทุกคนนั้นย่าง ไปทางนั้นนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วตะเวนก็ใกล้จะตกดินแล้วเนาะ ไปย่างทางนั้นจากฮอบบ่ ปะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดี๋ยวนางจะพาทุกคนไป ย่างทางนั้นเลย อ่าทุกคนนางก็ได้ย่างมาระยะหนึ่งแล้วก็นางไปนั่งอยู่การ์ตูนโตหมีซึ่งเป็น บอนที่ทุกคนมาลินเนาะตอนนั้น เพื่ออันนี้มันเป็นตลาดกลางคืนนะทุกคน เอาผ้าปิดปากออกก่อนหายใจฟืด <laughs> อันนี้มันจะเป็นตลาดกลางคืนนะทุกคนที่ทุกคนมักมาซื้อของกอกของกินที่เพิ่นได้ขายอยู่ในโซนทางในนั้นแต่ว่าเนื่องจากว่า <coughs> เนื่องจากว่าเนาะทุกคนสถานการณ์โควิดเพิ่นก็ได้สั่งให้ปิด อืมเศร้า ก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบอนถ่ายรูปที่เด็กน้อยเพิ่นมักมาถ่ายเนาะซึ่งเป็นตัวหมีใหญ่ อยู่ แคมป์ของเนาะ ทุกคน อึ๊บ <laughs> นี่ใหญ่บ่ เนาะซึ่งจะเป็นแคมป์ของที่คน ผู้น้อยผู้ใหญ่วัยรุ่น หนุ่มสาวเพิ่นมักมาลิ้นมาเที่ยวเนาะทุกคน มานั่งกินตอกกินตำยำจอกยำจีนนู่นนี่นั่นขายหลายสิ่งหลายอย่างเนาะทุกคน นี่ก็เป็นการ์ตูนหมีที่อ่า เด็กน้อยเพิ่นมักมาถ่ายเนาะวัยรุ่นเพิ่นมักมาถ่าย นี่ก็สิใหญ่ประมาณนี้ ตอนที่ มันเปิดนะเพิ่นจะเปิดไฟดวงนี้ เปิดไฟดวงนี้ไว้เนาะสำหรับคนที่มาถ่ายรูป เพิ่นก็ได้ตันไว้ เพราะว่า มัน ได้ปิดแล้วนั่นก็เป็นน้ำพุ งามแฮงได้ตอนกลางคืนนะที่เพิ่นแบบเปิดขายแหละ เปิดน้ำพุน้ำแล้วมันมีแบบไฟสีฟ้าหั้นนะเพิ่นเปิดไฟนำทุกคน <coughs> อืมรถนะฮัก <laughs> ปะตอนนี้นางจะพาทุกคนไปเบิ่งหลักเสาเมืองหรือว่าอ่าเพิ่นสร้างพญานาคไว้เนาะเป็นขั้นไดนะทุกคนไปเลยอ่ะทุกคนตอนนี้นางก็ได้พาทุกคนมาอ่าย่างไปเบิ่งหลักเสาเมืองเนาะทุกคนข้ามทางก่อนเดี๋ยวรถมาเห็นบ่มีฝรั่งฝรั่งนำได้เด้เห็นบ่ฝรั่งนะตอนนี้ตะเวนใกล้จะตกดินแล้วนะทุกคน <coughs> อ้าวหิวน้ำมาดคอเริ่มมืดแล้วแล้วก็ลมโชยแบบอืมอากาศดีแฮง <laughs> รู้สึกว่าเมื่อยแขนแฮงแบบนี้นะอ่าแต่คงจับแล้วปะทุกคนเขาก็จะฮอดแล้วแหละอ่า <coughs> ก็เป็นวัดเนาะทุกคนก็เป็นวัดเนาะทุกคนวัดอิหยังบุแหละเบิ่งเดี๋ยวอ่านอ่าวัดนาโบทุกคนนี่ก็เป็นเสาหลักเมืองเนี่ยทุกคนพญานาคพญานาคเพิ่นซึ่งเพิ่นมักมากราบไหว้แน่เพิ่นได้เปิดไฟแล้วเห็นบ่เห็นนางบ่ฝากนั้น <laughs> นะก็เป็นบ่อนสักการะบูชาซึ่งทุกๆวันศีลหรือว่าบ่แม่นวันศีลเนาะผู้ใดแบบอยากไหว้อยากอันกราบเพิ่นก็สิมาไหว้อยู่บ่อนนี้เห็นบ่บ่อนนั้นพญานาคแบบนี้เลยทุกคนอ่าทุกคนนี่ก็เป็นบ่อนที่คำบูชาหรือว่าอิหยังที่เฮามาจุดธูปหรือว่าไหว้นั้นเราสามารถอ่านอยู่บ่อนนี้ได้เพิ่นให้จุดธูปห้าดอกว่านะโมสามจบทุกคนแล้วก็อ่านบทสวดเนาะกายเวจาจิตตังอุ้ยนางบ่อ่านเด้อทุกคนเพราะว่านางบ่ได้ไหว้ <laughs> อะไปโซนนั้นบ่บ่แต่ว่าเสียงเสียงมันอยากแซวๆหน่อยทุกคนเพราะว่าบนนั้นเพิ่นขายจีกล้วยแล้วก็เปิดเพลงมาเดี๋ยวนางพาทุกคนลงเบิ่งเนาะไอ้จั่วอิหยังเพิ่นนั่งเบิ่งน้ำมาเห็นบ่ ลงมาทุกคนมันก็อยากมืดๆแน่เนาะเพราะว่าตะเวนตกดินแล้ว เอาพาทุกคนมาค่ำโพดเพราะว่า เนื่องจากว่าเราติด ภารกิจเนาะอยู่ อยู่เฮือนของพวกเรา ก็เลยพาทุกคนมาค่ำแหน่หน่อยนึง อ่า สดชื่นแฮง อากาศแบบ ปลอดโปร่งหลาย เห็นบ่ อ่าทุกคนนางเห็นผ้าแมบกี้นี้อยู่ภาคนั้น ภาคนั้นน่าจะฝนตกเนาะมื้อนี้ นี่กะมืดๆอยู่ได้ภาคนี้กะ คือว่าฝนสิตกนั่งขอนั่งได้บ่ มืดบ่ นั่ง ไฮผู้บ่าวไทย <laughs> เห็นนางบ่ อ่าทุกคนสำหรับมื้อนี้นางก็พาทุกคนมาออกกำลังกายนำกันเนาะทุกคน สู้ๆเด้อ ทั้งอยู่ลาวอยู่ไทยเนาะทุกคน สู้ไปนำกันเนาะ <laughs> จะผ่านวิกฤตนี้ไปนำกันอ่าเนาะทุกคน ตอนนี้ก็ได้มืดได้ค่ำแล้วเนาะเรา ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสำหรับคลิปหน้านั้น นางสิพาทุกคนไปเฮ็ดหยังต้องติดตามนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ <laughs>